ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว แต่ตอนนี้ในกระท่อมไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวอีกแล้ว ฉันยังคงนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น แม้จะได้ยินเสียงฝีเท้าของคาร์เตอร์ ในที่สุดฉันก็เงยหน้าขึ้นมามอง เมื่อคาร์เตอร์เดินมานั่งอยู่ที่ปลายเท้า เขาไม่ได้ดูใจเย็นเหมือนที่เคย ฉันมองไปที่รอยแผลบนหน้าของเขา ที่ตอนนี้มันเริ่มจะบวมขึ้นมาแล้ว
ฉันขอโทษ ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกอย่างจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องวันนี้
ทันทีที่ได้ยิน หัวใจของฉันก็เต้นแรงขึ้น เขาเอามือขยุ้มผมตัวเองอยู่สักพักด้วยท่าทางกังวล เขาดูประหม่ามากจริงๆ คาร์เตอร์จ้องเข้าไปในตาฉันนิ่ง
ขอโทษสำหรับหลายปีที่ผ่านมา เธอคือผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลกสำหรับฉัน แต่ฉันดันปล่อยให้เธอหลุดมือไป คืนนั้นมันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นที่เธอไม่รู้ แล้วก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าวันไหนที่เธอพร้อม ฉันจะเล่าเรื่องคืนนั้นให้เธอฟังเอง เธอรู้ไหม ฉันต้องพยายามอย่างมากที่จะซ่อนความรู้สึกเจ็บปวดที่ไม่สามารถอยู่ใกล้เธอเอาไว้ ฉันรักเธอมาตลอด แล้วก็จะรักเธอตลอดไป ฉันรู้ฉันทำทุกอย่างพัง ฉันอยากจะพูดแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าฉันกลัว เธอไม่เข้าใจหรอกว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องทนเห็นเธออยู่กับเอเดน ทุกวัน ฉันต้องทนเห็นภาพแบบนั้น เห็นเธออยู่กับเขา มันเหมือนกับว่าฉันไม่มีตัวตนอยู่เลยในสายตาของเธอ ไม่มีใครจะมาแทนที่เธอได้ ไม่มีใครมีความหมายกับฉันเท่ากับเธออีกแล้ว
ฉันอ้าปากค้างกับสิ่งที่ได้ยิน ฉันนึกว่าตัวเองคงจะได้ยินคำขอโทษประเภท โทษทีนะ ฉันไปหลอกฟันเธอ ที่ฉันไปจูบเพื่อนสนิทเธอ แล้วก็ทิ้งเธอไปในวันเกิดนั้น อะไรแบบนั้นซะอีก แต่ไม่ใช่เลย ฉันกลับได้รับคำขอโทษที่กลั่นออกมาจากใจ คำขอโทษที่เป็นคำตอบให้กับสิ่งที่ฉันได้แต่คิดวนไปวนมา ได้แต่สงสัย ได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองมานานเป็นปี สมองของฉันกำลังประมวลผลจากข้อมูลใหม่ที่เพิ่งได้รับจากคาร์เตอร์ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันเฝ้าหวังมาตลอดมันคือเรื่องจริง ไม่ใช่แค่ฝัน แต่ฉันยังสมควรจะได้รับความรักที่ฉันโหยหามานานอยู่อีกหรอ หลังจากสิ่งที่ฉันได้ทำกับเอเดน แล้วแบบนี้มันยุติธรรมแล้วหรือเปล่า ฉันจะเริ่มต้นใหม่กับคาร์เตอร์ได้ยังไง ทั้งทั้งที่รู้ว่าตัวเองก่อเรื่องอะไรเอาไว้ คาร์เตอร์เปรียบเหมือนยาที่ฉันต้องคอยกินอยู่เป็นประจำเพื่อประคองตัวเองไว้ให้มีสติถึงแม้ว่าตัวเขาเองนั่นแหละคือต้นเหตุของทุกอย่างที่ทำให้ฉันสติแตกแต่มันไม่น่าเชื่อเลยเนาะทุกอย่างจะเปลี่ยนไปได้ในชั่วพริบตาด้วยคำพูดแค่ไม่กี่คำ
นายเอเดนนั่นไม่คู่ควรกับเธอเลย
คาร์เตอร์พูดฉันสาบานได้เลยว่าฉันเกือบจะได้ยินน้ำเสียงของความเห็นใจปนอยู่ในนั้นฉันหลับตาแน่นแต่ก่อนที่ฉันจะได้ตอบอะไรกลับไป คาร์เตอร์ก็จูบลงมาบนหน้าผากของฉันอย่างนุ่มนวล
ฉันรักเธอ
ลมหายใจของฉันสะดุดลืมตาโพลงด้วยความตกใจ ฉันมองไปยังใบหน้าหล่อเหลาของเขาฉันรักนายมากกว่าอีก
เราไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันเถอะ
ทำอะไรเหรอ
ไม่บอกหรอก เป็นเซอร์ไพรส์นะ
เราเดินจูงมือเกาะเกี่ยวกันไปที่รถฉันมองไปที่เขาพร้อมกับส่งรอยยิ้มกว้างแสนจริงใจตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกเมื่อยแก้มขึ้นมาแล้วสิคงเป็นเพราะว่าฉันเอาแต่ยิ้มไม่หุบเลยเวลาที่ได้อยู่ใกล้กับคาร์เตอร์ยี่สิบนาทีผ่านไป กว่าฉันจะรู้ตัวว่าเรากำลังจะไปเล่นโบว์ลิ่งกัน ฉันยิ้มกว้างเป็นประกายแต่ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงของเธอเสียงนั่นทำให้อารมณ์ดีๆของฉันระเหยวับไปกับอากาศเย็นๆของค่ำคืนนี้เลยล่ะ
โอ้โห ดูสินั่นใครมา คู่รักคู่นี้นี่เอง
ฉันค่อยๆหันไป สายตาของฉันไปหยุดที่เมอร์เซดีสเธอเหยียดยิ้มส่งมาทางเราสองคนดวงตาฉายความโกรธจัดออกมาให้เห็นแวบหนึ่งปกติแล้วฉันกับเมอร์เซดีสมักมีความเห็นไม่ลงรอยกันในหลายเรื่องเออจะว่าไปแล้วเราก็ขัดแย้งกันเกือบทุกเรื่องนั่นแหละแต่ฉันไม่เคยเห็นเธอหัวเสียขนาดนี้มาก่อนฉันนึกว่าเมอร์เซดีสจะดีใจจนเนื้อเต้นที่ได้รู้ว่าฉันกับคาร์เตอร์เลิกกันแล้วซะอีกแต่ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้เธอถึงดูโกรธฉันยิ่งกว่าเดิมซะอีก
นี่เลซี่ ฉันมีอะไรจะบอกเธอ
สวัสดีแฟนๆ Childhood Sweetheart ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สำหรับซีซั่นสอง ทางทีมงานจะย้ายวิดีโอไปลงบนแพลตฟอร์ม Rebel เนื่องจากเนื้อหาบางตอนไม่สามารถเผยแพร่ทาง YouTube และ Facebook ได้ตามข้อจำกัดของแพลตฟอร์มค่ะ Rebel แพลตฟอร์มดูวิดีโอรูปแบบใหม่ ที่เป็นเว็บสตรีมมิ่งแอนิเมชันแอปแรกของไทย ที่กำลังจะเปิดตัวไปทั่วโลกในปีนี้ โดยบนแพลตฟอร์มจะทำให้แฟนคลับและครีเอเตอร์ได้มีโอกาสพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างวิดีโอเนื้อหาดีๆ ได้อย่างไม่มีข้อจำกัดอย่างแพลตฟอร์มอื่นๆ Rebel จะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการผลิต ดูและแชร์วิดีโอแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยราคาเปิดตัวทั่วโลกเพียง สามร้อย บาทต่อเดือน แต่วันนี้เราขอมอบสิทธิพิเศษสำหรับแฟนๆ Childhood Sweetheart หนึ่งร้อย ท่านแรก พิเศษ จ่ายเพียง สามสิบ บาทในวันนี้ เพื่อจองแพ็กเกจดูตลอดชีพมูลค่า สามร้อย บาท พร้อมทั้งรับตาสัญลักษณ์แฟนพันธุ์แท้ เป็นเลขตามลำดับการจอง ซึ่งจะมีเพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น แอดหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆแฟนๆทุกคน เพื่อให้แพลตฟอร์มนี้ของไทยไปได้ไกลทั่วโลก